ครับ
อูพักดูหน่อยพอดีไหม
คุณคุณคุณอูดูให้หน่อย
กดกดลงนิดนึง
เดี๋ยวผมดูให้พี่
กดลงหน่อยกดลงหน่อย
Thank you
กดลงหน่อย
กดหน้าลงเหรอ
เออกดหน้าลงมันนั่นไป
ไม่ไม่ไม่
เออแป๊บนึง จะตั้งยาวผมจะ
กดกดหน้าลงอย่างนี้เหรอพี่
กดหน้าเลยเออผมว่าเฉียงนิดนิดนึงเห็นเห็นพี่ชันชัยไหม
ให้เห็น
ไม่เห็น
เห็นผมไหม
เห็น
เห็นแค่ไหน
ไม่เห็นหัวพี่ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
ขึ้น เห็นนี่ไหมถึงนี่ไหม
เห็น
โอเคทางเนี้ยขึ้นนิดนึงให้มันพอดีพอดี
อ่าเรียบร้อย
เห็นไหม
อัดแล้ว พอดี
อาหารฉาน
Wi-Fi.
Yes, I got here.
Happy Wi-Fi.
เอ้ย I, I got here
Okay.
already.
Yes.
Thank you.
บอกให้ บอกให้เลยก็ได้
อร่อย
แอบปลาแบบลาวเลย ใส่ขมิ้นด้วยผมกินแทบทุกวัน
แซ่บ
แค่นี้ถึงแม้เราไม่ต้องถ่ายคลิปเราก็ได้ซึมซับวัฒนธรรมแล้วมีความสุขแล้ว แค่รูปรูปเดียวเนี่ยแล้วก็เอาไปเขียนเรื่องอ่ะสบายแล้ว
เป็นแบบลาว หมกปลากับหมกปลา อร่อย รสชาติใช้ได้อยู่นะ
ปลาเหรอ
ปลาไหลไงพี่บอกพี่เอาเอ็นแล้วเอาก็เอาปลาไหลให้ไง
ไม่ใช่ เอียมนั่นเป็นเอียมพม่า อันนี้คือสไตล์รัฐฉาน เดี๋ยวต่อไปเป็นอาหารคะฉิ่น หมูผัดคะฉิ่น
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยไหม
อยู่เมืองไทยก็สั่งนะ เอาอยู่เมืองไทยก็สั่งนะเนี่ย
มันเหมือนมันมันเหมือนใส่ไอ้นี่ด้วยป่ะหัวปีป่ะ
ทาน
มันเหมือนใส่หัวปีไหมถามก่อน เหมือนมีหัวปีไหม
ไม่หรอกครับผมว่ามันมันหอมอย่างนี้ใบตอง
ไม่ใช่หัวปีมันเป็น เนี่ยเดี๋ยวผมดูให้ใส่อะไร นี่ปลาช่อน ดูผม เห็นก้างเขารู้แล้วเนี่ยก้างปลาช่อนเนี่ย
อ๋อเป็นปลาช่อนเนาะ
ก้างปลาช่อนมันเป็นอย่างนี้แฉกมันจะมีสองแฉก เห็นป่ะแล้วยาวประมาณครึ่งเซน
น่าจะเป็นผักอะไร พื้นเมืองเขาอ่ะนะ
หอมหอมหอมปอมป้อ
สวนแบบ
ใส่กระชายแล้วอร่อย
อร่อยอะไรเนี่ย
อร่อยนะ กินทั้งหมดเลยอร่อย นี่เป็นไร
โคตรอร่อย
What is it? คะฉิ่น อาหารสไตล์คะฉิ่น เค็ม
คะฉิ่นอาหารคะฉิ่นครับ
หมู
สับ
หมูซ่า
แล้วก็หมูสับแต่ว่า
เป็นหมูคะฉิ่น
หมูคะฉิ่น เป็นผัก
เห็นไหม เห็นไหม
อืม
เห็นพี่เห็นเห็น
หมูนุ่ม
เห็นนี่ด้วยนะ ตรงลงหน่อย
ลงนิดนึง โอเค แต่พี่ต้องก้มหน้าลงมาหน่อยนะ เออ อ่ะโอเค
กินมือหมอบเนี่ยเหรอ
จะผักพื้นเมืองแล้วกิน
เอาข้าวสักจานไหม
ผมจะกินมั่ง
ขอข้าวเลยครับ
เดี๋ยวก็ดี
ดีไหม
อันนี้เป็นเป็นของรัฐ
คะฉิ่น
คะฉิ่น คะฉิ่น state food
ไม่หมูที่นี่ไม่อร่อยนะ หมูที่นี่ไม่อร่อยนะ
ทำไมรู้
หมูที่นี่หมูบ้านเรา
อันนี้อะไรพี่หมัว
มันเน้น
ไม่หมูครับ
อร่อย
คือก็ให้ฟังว่า
ถ้าหมูพม่าไม่อร่อยนะครับผมกินหมูหลายเจ้าแล้วไม่อร่อย
ชาวพื้นเมืองเนี่ยเขากินแบบง่ายๆ คือเอาหมูมาใส่ผักใส่แล้วก็กินนี่เหมือนกัน
ผมว่าเป็นหมูที่เลี้ยงหมูบ้านที่เขาเลี้ยงแบบปล่อยแล้วมันทำให้หมูมันเหนียว อืมแล้วก็การเลี้ยงอาหารของเขาแบบหมูฟาร์มบ้านเราไม่เหมือนกันนะ
อืม
รสชาติหมูของเขาจะออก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 มีกลิ่นสาบๆนิดนึง นะแล้วเอาเหนียวเหนียวแข็งแข็ง นะฮะ ไม่เหมือนไม่เหมือนหมูบ้านเรา อะไรแค่หมูป่าแล้วกันนะหมูป่าบ้านเราที่ทานกัน
ผมว่าอร่อยทั้งสองอันเลยนะ
อืม
work ผ่านครับ
นี่มาแล้วอ่ะ เนื้อ
โอ้อะไรกัน
ปลาไหลพม่า
ไปเลย นาชิ
อิวอิวโอเค
ปลาไหลเหรอ
ปลาไหลพม่า
อืม
จัดไป
อันนี้เป็นสุดยอดแน่
นี่คือปลาไหลมาก
สุดยอดมาก
มาชิมดู
ปลาไหลพม่าเมียนมาพูดเลยอันนี้เป็นสไตล์เมียนมาเลย
เป็นอาหารจีนอาหารจีน
อาหาร
จีนเนี่ย
ผมว่าอาหารจีน
อันนี้เป็นพม่าเลย
ผมว่าเขาบอกผมว่าจีนนะ
อันนี้เขาบอกพม่าเลยผมสั่งผมสั่งเข้าไปว่าสไตล์
โอ้
แต่เขาบอกว่าพม่านะครับ
พม่า
อร่อยมากเลยอันเนี้ย
แต่ว่าเป็น อาหารพม่า
ปลาไหลที่ผมชอบมากเนี่ย
อาหารมีการเพี้ยนมาก็ได้นะครับเพี้ยนมา
เนี่ยเนื้อปลาไหลเต็มๆเลยนะ
ประวัติศาสตร์
โอ้โห
ถ่ายอย่างดีแม่งลืมเปิดหน้ากล้อง
อืม
นี่ก็แล้วแต่สินะ
สุดยอด
อร่อยมากอันนี้อร่อยมากเลย
โดน เอาข้าวเปล่ามาหน่อยข้าวเปล่าถ้วยหนึ่ง
ทมินทมิน
เอาข้าวเปล่าทมิน
Excuse me,
ทมินทมินโฟ
one one ทมิน
เฮ้ยโฟโฟ
เออ two two two
โฟโฟโฟ
ผมผัก
น้อง
น้ำแดง
เอ่อ
ก็เอาหมดเลย
four ทมิน
โอเค
โปรท มิน
This is fried eel
อันนี้อร่อย
Myanmar style
อันนี้อร่อย
ผัดปลาไหลครับ
ถ้าที่เป็นไก่น่ากิน
ผมนี่อยากกินปลาไหลอยู่แล้ว
โอ้โหนี่ผมสั่งแน่
คุณอู๋เนี่ยเป็นไปเลยเป็นชิ้น
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
อันนี้ที่ผมจะตัดต่อ
อืม เมียนมาอร่อย
เอาเสียงออก
ดูหน้าคุณ
ปลาไหลอร่อย
เพื่อนดูครับสุดยอด เขาเสียเขาเสียกินแล้วได้ลมณ์กว่า
เขาใส่อะไรมั่ง เน้นที่ใบกระเทียม ใบกระเทียม
ไม่รู้
Very good eel.
แต่ผมชอบ
Fried eel
ข้าวอร่อยนะ
with mushroom. Thanks for watching.
ข้าว แต่ถ้าไอ้ตัวนี้เป็นไก่นะผมรับได้เลยหมูบ้านหมูหมูกับบ้านไม่อร่อยอ่ะ หมูว่าอร่อยไหม
ผมว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะร้านนี้นะ
หมูหมูอ่ะหมูหมูอ่ะ
หมูไม่ค่อยเท่าไหร่
หมูเท่าไหร่นะ แต่เป็นไก่เราสบาย
หมูมันเหนียวไปหน่อย
หมูบ้านหมูบ้านเดี๋ยวเรากินสั่ง อาหารอาหาร
พอนะผมจะกินข้าวแล้วนะ ประกาศ ความรู้สึกข้าวอร่อยมาก
ใจอูครับเพราะว่าอาหารจีน
สุดยอดอ่ะ
ไม่
น้ำนุ่มมากไม่มีก้างเลย
วันนี้อร่อย
ผมเคยกินปลาไหลมาก่อนไหมปลาไหล
ไม่ค่อยกินพี่
บ้านเราไม่กล้ากิน
เขาถือ
ต้มเป็ดไง
นี่เป็นปลาไหลตัวเล็กนะ
บ้านเราก็ถือ
ต้มเป็ดไงบ้านเราอ่ะ
บ้านเราเขาถือ
ต้มเป็ดอ่ะ
มันแล้วแต่ท้องถิ่น
บ้านเราเขาถือ
เอ้า ขอนแก่นไม่กินเหรอ
กินเลยพี่
ปลาไหลอ่ะปลาต้มเป็ดอ่ะ
ไม่พี่ผมกินแต่ปลาแซลมอน
ผมกินแต่ปลาซิว Thank you สุตินบัตเต้
Thank you
เออ spoon นะ
Do you have spoon?
Four spoon.
Spoon set. Thank you. ถ้าอย่าไปคิดว่ามันเป็นปลาไหลก็สบายๆ อร่อย
ปลาไหลต้มเป็ดต้มต้องผัดเป็นตัวอร่อย
Yeah, one two three four.
เอ้ย
ต้มเป็ดเขาปล่อยลงไปเป็นตัวเลยนี่
เป็นตัวต้มเป็นเป็ดเป็นตัวเลย
น้ำร้อนๆแล้วปล่อยลงไปเลย
แล้ว ใช่แล้วกินแล้วก็รูดเนี่ยจับเข้าปากแล้วก็รูด
อืม
จะได้กระดูกระวัง
เออ
งั้นเลยเหรอ
เอองั้นแหละ
ไปกินไหม
ไม่ผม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 เคยไปเห็นวิธีทำแล้วผมสงสาร สงสารสงสารมันอะ
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น ผมไม่เคยเห็น
ขออนุญาตตักเลยนะ
รู้ว่า กินได้กินเอาตอนเนี้ยผม อายุ
ไม่ผักนะไม่รู้ตัวนี้เลย
นี่พี่
นี่
ผมว่านะเฉพาะข้าวอย่างเดียวชิมดูมากเลย
ยอดนะ อร่อยนะ
อร่อย
ได้แปลกๆนะ แต่ตรงนี้อยู่กรุงเทพผมสั่งนะ กรุงเทพผมสั่งนะ
กรุงเทพ
อ่าผมสั่งนะเพราะว่าเรากินบ่อยๆอ่ะคือถ้าเราถ้าสั่งเพิ่มเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยคือแล้วชอบแล้ว คืออาหารประจำเราได้ละไปร้านอาหารแล้วสั่งแล้วคืออร่อย
เราจะสั่งได้เหรอ
สั่งได้เลยเพราะว่าอร่อยสมมติแบบว่าเขาอยู่กรุงเทพเนี่ยผมสั่ง แต่อาหารที่บอกว่าอร่อยแต่ว่าอยู่กรุงเทพไม่กินละ
อ๋อคือ
เข้าใจไหมฮะคือเอ้ยโอเคแล้ว
อันนี้อร่อยแบบอร่อยแบบกรุงเทพสั่ง
คือสามารถกินได้เลยกินได้เลยในชีวิตประจำวันนั้นเลยเลยไม่ใช่
พี่ชันชัยเหลือเหลืออะไรอีกนะพี่
หมดละ
เดี๋ยวหมูทอดอะไรสักอย่าง
อร่อยแบบแปลกๆแล้วก็
อาหารหมด
อร่อยชั่วคราวอย่างเงี้ยไม่ใช่งั้นนะ
ใช่ไหม
มันมีคืออร่อยชั่วคราวไงแล้วอยู่กรุงเทพไม่มีขายก็ไม่กินหรอก
อันนี้อร่อยถาวร อยู่เชียงรายผมก็กิน
แต่คนนี้ โอเคอันนี้โอเคมันเป็นอาหารจีนอะธรรมดาที่ผมกินประจ
คือเมืองเนี้ย
มา
ดูแล้วเหมือนปลอดภัย
ำมันเหมือนผัดชาน่ะมันเหมือนผัดชาอาหารจีน
พรุ่งนี้แล้วแต่ใครจะออกไปไหนก็แล้วแต่ตามสบายแต่ว่าถ้าขึ้นไปดูบนบนเขาอะต้องนั่งเวลากันไป
ไม่ไม่ไปพร้อมกันผมบางคน
พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้มีนิดเดียวที่อยากให้รวมคือไปข้างบนมันประหยัด
อืม
ผมคิด
เพราะฉะนั้นตัวให้ตัวมันละ
ผมอยากให้ทุกคนไปด้วย เพราะว่ามัน งาน
นี่ข้าวที่นี่อร่อยนะ
ผมอยากกินอีกว่ะแต่ก็ไม่พอ
อ๋อ
จะ
อะไรพี่
ผมผมผมว่าจะพอแล้วแต่ว่าผมอยากกินอีก
เอาพี่เอาแก้วนี้ดิ
อืมกินมาเลย
นี่นี่นี่มี
ที่อะไรนั่นก็ได้อะเออ
มีแก้วว่างมีแก้วว่าง
หรือเราหิววะ เดินมาเหนื่อยๆหิวอ่ะ ภารกิจเราเล็กๆเลย
โอ้สุดยอดเลยท่านพี่
ทีนี้อร่อย
พูดเรื่องไหนก็ลืมอ่ะ
ครับ
ถึงว่าพรุ่งนี้เราจะไป
พรุ่งนี้จะไปไหน
อืม
เรายังไง
พรุ่งนี้คือเวลาไปเมืองเนี้ยผมตองอูเนี่ยไอ้ตองอะไรวะ
อ่า
Taunggyi
ตองยีถ้ามองภูเขามาจะสวยมากเป็นภาพบังคับที่ต้องไป
ดี
คนมันไม่รู้หรอกแบบแบบอธิบายว่ามองฝั่งนู้นเป็นที่ราบต่ำนี่เป็นที่ราบสูงแล้วมีสันเขาอยู่อย่างเงี้ยแค่คลิปเดียวก็จบ
สามชั้นพี่นี่มันชั้นสอง
ไปเถอะ เหรอ
เราขึ้นเขามาเนี่ยหนึ่งชั้นนะ
ตอนนี้ชั้นสอง
ขึ้นไปข้างบนเนี่ยอีกชั้นหนึ่ง
น่าจะไปผมว่าผมผมว่าทุกคนไปเถอะแล้วนัดกันสัก คือทำอะไรเรียบร้อยอ่ะสิบโมงเช้าให้เสร็จธุระแล้วก็ไปด้วยกัน แล้วก็ตอนบ่ายฟรีสไตล์ใครจะไปนวดไปเรื่อยก็แล้วแต่อุ้ยตัดคลิปอยู่โทษที ใครจะไป ไหนก็ไป
พี่ตัดเสียงจริงไหมเนี่ย
อาจจะไม่ตัดเพราะว่ามันอาจจะตัดด้วยเทคนิคของ YouTube ได้ก็คือว่าเอาเฉพาะเสียงออก
มันเบา
อืมมันเบา ผมลุ้นอยู่
มีซุปซิปเลยครับ
ไม่เห็นผมใช่ไหม
เออ
ไม่เห็นดีมาก
ไม่นี่อร่อยว่ะเอาปลาไหลไม่จานไป
ผมผมจะได้กินแบบมุมมามได้
มีอะไรหรอมีอะไรล่ะ
เพราะมันอร่อย
เวลาผมจะเรียกน้องเขาเรียกว่าอะไรอูอูแล้วผมจะเรียกน้องเขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษอะ
มีอะไรอีกไหมครับ มีอะไรหรออร่อยใช่ไหมครับ
แอมแอมเอ้ย
ก็ อันนั้นเวียดนามพี่ แอมเอ้ยเอ็มเอ้ยเนี่ยเวียดนาม
คุณเรียกก็ได้เอานี่มาจาน
อ่ะ พี่ก็ต้องบอกว่า excuse me
Excuse me is one more อืม
one more
อร่อยโคตร
มันถูกถูกใจมากนะ
ปลาไหลนะพี่นะ
อืมอันนั้นใครสั่งมา
ผมสั่งเอง
ฮอตเซีย
ไม่
กินหมดด้วย
Fry eel with mushroom
อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้หรอกแล้วคุณจะรู้ไงอันไหนอร่อย มันก็ไม่รู้ว่านี่คือฉานนี่กระจินนี่พม่า เอาไง อร่อยหมด
แต่ผมว่าไม่ใช่พม่าหรอก น่าเป็นลูกผสม
อืมจีน
พม่าพม่าเจ๊ก พม่าเจ๊กครับ
เจ๊เหมือนเฮีย
ใช่นะ
เฮียเป็นเจ๊กเหรอ
ฮะ
เฮียเป็นเจ๊กเหรอ
เชื่อมโยง
หน้าผมฟ้องอ่ะเดี๋ยวโกหกเลย
ผมก็เป็นเจ๊กนะเจ๊กสะเทินน้ำสะเทินบก
เอาแบบนี้ป่ะ ตรุษจีนไหว้หรือเปล่า
ใช่ปะ
อ่าไม่ไหว้ไม่เจ๊ก
จริงมันมันชื่ออะไรสุจีมันชื่ออะไรของเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดกุมภา
ยี่สิบเอ็ดเหรอ
ถ้าไม่ไหว้อะคือไม่เจ๊ก
ถูกป่ะ
อืม
พ่อผมเผา
คุณไหว้ป่ะ
ผมไหว้แต่ผมไม่เจ๊ก
คนจีนเขาฝังเลย
ทำไมอ่ะ
ผมไม่เจ๊กแต่ผมไหว้
ไหว้มา
หาเรื่องกิน
เหตุผลดีมากเลย
คนอื่นจุดประทัดผมก็จุด
เออใช่
โอ้โหเพราะว่ากินเบียวๆสองแก้วเนี่ยผมกินเบียวๆแก้วเดียวเนี่ยขึ้นเลยนะ
หาเรื่องกินไง
เบอร์ไหม
ขึ้นเลยเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่อยู่เลยเนี่ย
มาไหม บอกแล้วเราดีเป็นอย่างนี้
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ไปกินผสมโซดาอะไรอยู่ได้
ผมบอกไว้เลยนะถ้าถ้ามันไม่
วุ่นวาย
work มันเราจะกินก็เหล้าที่แย่อะคือจะกินได้เรื่อยๆแล้วรู้สึกตัวอีกทีอ่ะคือมันเมาใช่แล้วแฮง
เนี่ย นี่บอกตรงว่าเมื่อกี้ผมกินเพียวๆขนาดนี้
อร่อย
แล้วกินข้าวนี่โคตรอร่อยเลย
อืม
ของดีคือลงไปเท่าไหนเราจะ feel เท่านั้น
จะกินได้ไปเรื่อย
ถูกมันจะตึ้งตึ้งตึ้งชนเราเราจะรู้แต่ถ้าเกิดของกากอ่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วรู้สึกตัวอีกทีก็ ไม่ work
มันเล่าคุยมัน
นี่สำหรับทริปนี้นะชายชัยนะทริปนี้นี่คือแบบแผนจบถึงทริปทริปถึงคุณกลับแล้วนะ
ๆอืม
เหลือแต่ว่าผมยังไงต่อแล้วล่ะจริงๆว่า
อันนี้พวกคุณก็แล้วแต่
คืออย่างนี้มันลงตัวแล้วผมกะเรียบร้อยแล้วว่า
พวกคุณไปคุยกันเหรอ
ไอ้นี่สองมันดาเลสามจบเดี๋ยวผมคุยกับอุ๋ยต่อว่าทำไงต่อ จะบินไปคิตเวหรือจะแต่ผมอยากจะไปคิตเวที่เขาสักหน้า เดี๋ยวผมอาจจะสักด้วย
ผมอยากผมอยากให้ไปนะแล้วก็
ไปสักเหรอ ตรงไหน
สั่งหน้า
ไม่น่า
หน้าผาก
อาจจะแขนซ้ายอะไรเงี้ย
โอ้โห โอ้โห
สักทำไมนะ หนักหน้ายันใจสักอีก
ผมเอามังกรสิบเกี้ยวถือแก้วด้วย
เออขอน้ำแข็งหน่อยผมกินนี่แล้วมันเลี่ยน
อ๋อ
แข็งหนึ่งหนึ่งบัตบัตเจ็ต
เอาพี่ลองโชว์ step สิ
เดี๋ยวยังมีอยู่
Excuse me
เออ
เนี่ยรอก่อน
sorry sorry
ซอซอ
sorry
เอ็มเอ้ย เอ็มเอ้ย
sorry เนาะ
เดี๋ยวผมเองผมแค่บอกสบตาเขารู้แล้วว่าเขา
sorry เนาะ พี่อัดคลิปมาอยู่เนาะ
อัด
ไม่ตัดต่อ
ผมไม่ต้องพูดอะไร
อร่อยนะ คุณอู๋ที่ไรคุณอู๋ไม่ค่อยกินปลาไหล
มีอะไรแปลก
sorry เนาะ
ไอซ์
ไอ้ตะบวย
อันนี้อร่อยมากผมขออนุญาตนะครับโทษทีนะ ที่เหลือเนี่ยเราต้องเลียให้หมดนะ
โอ้
ข้าวแปะ ข้าวแปะ
อิสกิมาเด
ส่งมาท่าน ไป
โอเค
ทำงานหน่อย
คืนนี้ไม่มีคนทำงาน
ผมจะเตือนอูอย่างหนึ่งนะ ไม่ได้เตือนหรอกเล่าให้ฟัง
อุ้ยมาแล้ว
แปดหกหก
จะบอกว่า
นี่คุณอูมาแล้วคุณเนี่ยชุดที่คุณอยากกิน
ว่า
เออโอเค
คลิปของอูอ่ะต้องต้องตั้งชื่อให้เสร็จ เมืองต่อเมืองอย่างช้าเลย
หมายถึงชื่อคลิปต่อคลิปอะไรพี่
ชื่อคลิปทั้งหมดเนี่ยอย่าให้เลยเมืองอย่างวันเนี้ยผมให้เวลาเต็มที่แค่พรุ่งนี้ คุณต้องทำให้เสร็จ
วางวางตรงนั้นบ้างดิ เดี๋ยวตรงนี้มันเยอะ
ถ้าเลยไปแล้วมันจะมั่ว
ไม่มันจะมั่วมันจะลืมมันจะ
โอเค
จะขี้เกียจแล้วอธิบายแบบลวกๆอ่ะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
โอเค thank you
ถูกต้องเลย
คุณต้องทำให้เสร็จ
จริงๆนะ
ผมใช้เวลาเมื่อวานทั้งวันเนี่ยอยู่ที่นั่นอ่ะทำนู่นทำนี่แล้วตอนเนี้ยเขียนทำเขียนบอกอะไรหมดแล้ว มันต้องอย่างนั้นไม่นั้นจะมีมันจะไม่ไหว
พี่ชันชัยข้าวผมได้นะ
เอาเลยเลยเลยอันนี้คุณคุณคุณอู๋จัดไปเลยเนี่ยคุณอู๋สั่ง
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวก็เดี๋ยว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 
หมูหมูกรอบ
ปรับ ไอ เอส โอ เหรอ
แบบโอเค
พันแปดเลย
นี่คือหมู หมูหมูทอดอะไรสักอย่างไม่รู้ ชุดนี้ห้าพันจานนะ
This is
ร้อยสิบบาท
fried pork
อุ้ยอร่อยว่ะ
at Taunggyi Myanmar
กาก กากหมูทอด
กากหมูทอดเหรอพี่
อะไรเอ่ย สวัสดี ชิมก่อนนะ
อร่อยอร่อยจริง
เอาเฮียจะเอาชิ้นของผมพอดีเลย
เอาอี
แต่นี่เขากินกับนี่นะ
นะครับโทษทีครับ
มีผักด้วยก็กินก็ก็กินเหมือนกินเมี่ยงนี่พี่เนี่ยเขามันเป็นเซ็ตเข้ามาห้าพันจาน
เอากลับอะไรเนี่ย
อาพันจานเดี๋ยว
หมูกรอบทอด
เดี๋ยวผมชมคุณดู
นี่ครับเดี๋ยวผม
แล้วต้องจิ้มอะไรเอ่ย
MrHotsia จะชิมให้ดูนะครับ
ซอสเสียชา
โคตรแซ่บเลยพี่อร่อยมาก
โอ้ย ห้าพันจานไม่แพงนะร้อยห้าสิบบาท
MrHotsia ชิมให้ดู นี่ครับเอาหมูใส่ไปเฮ้ย
อร่อย
พลาดครับ
เฮ้ยอร่อยเว้ย
อร่อยอร่อยจริงเอาหมูใส่ แล้วนี่กิมจิครับ
มันแคบหมูมันแคบหมูจิ้มสีชา
ใส่กิมจิไป แล้วก็ใส่ถั่วงอกไปครับนี่ครับ MrHotsia จะชิมให้ดูครับ แต่ผมเนี่ยผมชอบกินเยอะบอกหมูสองชิ้น
ดูดูหน่อย
นี่ครับ
ลองชิมหนึ่ง
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนี่ครับเป็นน้ำจิ้มซอสแดงครับ
เอออร่อยว่ะ
ยังไม่พอครับเราใส่น้ำจิ้มที่เป็นซีอิ๊วลงไปครับ
ซอสเปรี้ยวหวาน
แล้วก็นี่เป็นซอสบ๊วยอะไรสักอย่างไม่รู้ว่ามั่วครับ
ยังไม่อร่อย
แล้วก็ปนเข้าด้วยกันครับเนี่ยครับ ประคองครับประคองให้ดีกินให้หมดภายในคำเดียวครับ
เอออร่อยโคตรเลย
ถ้ามีตำถั่วนะอร่อยเลยครับตำถั่วไข่ต้ม
ในเฮียบอกไม่ชอบหมู
ฮะ
ในเฮียบอกไม่ชอบหมู
เฮ้ยหมูเงี้ยมันหมูแปลงกายแล้ว
อร่อย
อร่อยมาก
หมูแปลงร่างไง
ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์
อันนี้อร่อยนี่อร่อย หมูแปลงร่าง
ผมว่าน้ำจิ้มเขาอะอร่อย เนี่ย อย่างนี้เลย
คุณอู๋ชอบกินแบบสไตล์นี้อยู่นะ
อืม
น้ำจิ้มเลยอันนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อย
อันนี้อันนี้อร่อย
เอานี้
อร่อยไม่ทุกชิ้นนะแต่ว่ากินขาวๆอร่อย
กิมจิ
กินดำๆมันเปรี้ยวมันใช่ไหม
กิมจินะฮะ
น้ำหมดอูน้ำหมด
อร่อย อาหารหมูหน่อย
หืม
แต่แปลกนะอันนี้กินเปล่าๆไม่อร่อยนะต้องกินกับผัก กินเปล่าๆเค็มทันทีเลย
มันคือเมี่ยงนั่นเอง
เมี่ยง
Excuse me.
เมี่ยงเมี่ยงรัชฉาน เมี่ยง
One water.
เมี่ยงรัชฉาน
Water.
เมี่ยงรัชฉานครับ
One water, please.
พูดง่ายๆคือ This is the Shan food, traditional Shan food. MrHotsia will taste it.
โทษนะครับ
โอเค นี่ครับ taste ครับ Thank you. นี่ครับ โอ้ย ลืมกิมจิครับ
โคตรแซ่บเลย
เรียบร้อยครับ เป็นคำนี้ครับ มีสองแนวทางคือจะกินเลยหรือจะห่อ
เป็นไงฮะ เข้าไหม เข้าเลยนะเดี๋ยวผมลองดู ยอด
ปรุงเลยฮะไปเรื่อยๆเพราะผมตัดเสียงอยู่แล้วผมผมไม่เสี่ยง แต่ครบยางกิมจงกิมจิก็ไม่ใส่
เดี๋ยวผมลอง
เค็มไหม
ผมลองมั่ง
อันนี้มันเค็มไปหน่อยแล้วก็ไหม้เหมือนไหม้ไปหน่อย
เค็มเลย แต่ข้าวผมอะรอไว้เพื่อปลาไหล
How to eat fried pork like Shan State.
อุ้ยโทษ
Put the vegetable, rabbit.
จิ้มไปใส่นี้ดีกว่า
เมี่ยงหมู This is เมี่ยงหมู
Very good. อร่อยมาก
น้ำคุณนะ น้ำน้ำเหล้า
ไม่ผมจะกินเหล้า
เออน้ำอยู่นี่นะลิ้นนะ
ครับครับไม่เป็นไร
ยังไม่กินดีกว่า อันนี้มันเป็นน้ำอะไรอ่ะใส่หมดใช่ไหมไว้ครบนะ
ที่นี่นะถ้าเกิดกินเปล่าๆจะเค็ม
เค็ม
มันต้องกินแบบทุกอย่างรวมกันอร่อย
กับข้าวอืม
อันนี้มาเมืองนี้เริ่มถูกปากเราเยอะเนาะ
มันใกล้ไทยมากขึ้น
อร่อยอ่ะ
อืมดูเฮียครับ
อืม
อย่างนี้กินเป็น แต่บอกตรงว่าเค็มไปหน่อยแล้วหั่น หั่นหมูชิ้นเล็กไปบอกให้ ถ้าหั่นหมูชิ้นใหญ่กว่านี้นะจะอร่อย
หมูมันเป็นแต่หนังด้วย
ผมว่าไม่ใส่นี่
อืมเผ็ด
เห็นอะไร
เป็นไร
ไม่เผ็ดเลย
เผ็ดเลยเผ็ดยังไงอ่ะ
เราก็แบบเต ปูทาเต
พี่แต่ไอ้นี่มันมันมาจริงนะ
โอ้มาจริง
ของดีนะนิ่มๆมานิ่มๆแต่มา
มาจริงเดี๋ยว ผมผมกินปลาไหลกับผมนอนกำลังดี มีความสุขมีความสุขแล้วผมจะเล่าให้ฟังต่อว่าชีวิตเนี่ย คือไม่ไม่ใช่ว่าเรามาเที่ยวเราทำงานแบบตั้งใจทำงานนะ เราก็พักผ่อนไปด้วย ซึ่งพักผ่อนบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเราแค่ มาหานู้นหานี้คุยพูดคุยกันแล้วก็ใช้ชีวิตไปแล้วก็ คือกลางวันน่ะถ้าอยู่บ้านเราครับกลางวันเราเราทำงานก็เหมือนเดิม
มาแล้วพี่มาแล้วเอาไงดี
อู้
ปลาไหลปลาไหล
มาเร็วมาเร็วนะ
เอานี่ไปเก็บไหมเดี๋ยวไว้ป่ะ
เอาว่างก่อน
เอาไว้ก่อนพี่ผมกินอยู่
แต่คุณสองคนผมทำงานผมก็พักผ่อน
ไม่มัน คือคือแม้ผมทำงานนะแต่ว่าพออย่างนี้ปุ๊บ ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนอยู่บ้านนั่นแหละตอนกลางวันผมก็นั่งทำงานอยู่ที่ห้องอะไรเงี้ยคือไม่ซีเรียสเหมือนก็อยู่ชายแดนนั่นแหละ
เออเนี่ยอ่ะ ใครจะกินก็ค่อยยก
ผมเป็นอย่างนั้นผม
ชีวิตเรามีความสุข
เออชีวิตผมเป็นอย่างนี้จริง
ไม่ต้องกดดันเพราะจริงๆก็งานก็ผลงานดี ไม่ต้องตั้งใจมากเดี๋ยวมันออกมาเอง
ๆคือไม่นั้นเนี่ยงานจะออกมาไม่ดีด้วย
ใช่เพราะว่า
มันต้องออกมาเป็นธรรมชาติ
มันออกจากมันออกจากจิตใต้สำนึกเนี่ยมันไม่ออกจากจิตสำนึก คิดแต่มันไม่ดีแต่มาข้างในดี
โอ้โหแต่คิดนี่เลยเหรอ สวยไหม
ไม่สวย ปรับกล้องไม่ได้
ผมว่าใส่อย่างนี้นะ อันนี้อย่าใส่นะ อันนี้อร่อย นี่มันเค็ม
เอาหัวหน้าจะชิมยัง
ผมกินแล้วบางทีปลาไหลประโด โอ้ยปูจัดเต็มจริง ขึ้นเลยกินสองแก้วขึ้นเลยเรา
เฮ้ย
แหมไม่มีใครริน
เฮียขอน้ำหน่อย
เบียร์ให้เฮียเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮียขอน้ำหน่อย
นี่นี่นี่เอานี่ไปให้อูก่อนนะ
หายแล้วมึง อยู่ เมื่อคืนยังไม่หายไม่ให้สั่ง
วันนี้หลับเป็นตาย นั่งทำงานถึงบ่ายสองเรียนต่อ แล้วเลนเล็กๆคือเลนอะไร
เลนฟิก เฮ้ย
ไม่ตัวนี้คือเลนอะไร
เลนฟิกแต่ว่ามัน
เลน fix แพงไหม
สามห้า
ไม่แพงไม่แพง
เล่นฟิก
มือสองพันกว่าบาท
เอาไว้ถ่ายเบอร์หลัง
เล่นฟิก
เข้ามาค่าค่าใหม่สี่พันห้าหาพื้นสองเข้าเวกเลย เยอะแยะแคนนอนหาง่าย
แล้วทำไมคุณใช้เลน fix คุณไม่ใช้เลนอื่นทำไม
ผมกลัวบาร์มันหนัก ใช่ไหม
เลน fix คือเลนอะไรเลนอะไร
แต่ไปหาไปเที่ยวอ่ะไปหาหน้าในกว้างดีกว่า
เลน fix คือเลนอะไร
แต่ที่มันกว้าง ของของของคุณชันชัยไม่ fix นะ
เลนส์ fix คือเลนส์ที่ไม่สามารถปรับได้เป็นระยะเดียวเท่านั้น
อืม ใช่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 
ไม่ซูมไม่ได้
ซูมไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
แต่แต่กล้องเนี่ยต้องมีเลนส์สักอย่างหนึ่งเลนส์ fix หรืออะไรก็ได้ใช่ไหม ว่าจะซื้อเลนส์ fix มาถ่ายก่อนก็ได้ เวลาไปตอนนี้คนเริ่มหาผมไปถ่ายงานศพแล้วนะ
อย่างนี้เราเรียนได้เลย
อยู่เชียง อยู่เชียงของ
สิบแปดสิบแปดสิบแปดร้อยห้าสิบพอ สิบแปดร้อยห้าสิบ
อิ่มอ่ะ
ไม่แพงประมาณหมื่นเศษ
อิ่มดิ
โคตรเมา
เพิ่งอิ่มดิมันขึ้นนะ
ขึ้น
เอาแค่สิบแปด
ปกติปกติพี่กินแค่นี้ไม่ไม่มานะเหล้าอื่นอะ
ไม่มาผมผมเมื่อกี้ผมกินแก้วแรกนี่ผมมาเลยผมบอกโอ้โหอร่อยเลย
เหล้าดีเหล้าดี มานิ่มๆ
กี่ร้อยนะสองร้อยกว่าบาท
อ่ะรอบสองมาจัดกันจัดเต็มท่าน
อะไรคือ
นี่ปลาไหล
กินก่อนเลย
อืม
ทำไมได้ถูก
แต่มันต้องกินกับกิมจินะพี่ไอเนี่ยตัดกันพอดีเลย
คุณอูได้จริงๆนะตรงนี้ตอนแรกผมนึกว่าแบบประมาณหมู
ไอหมูอะไรเนี่ย
หมูที่กินกับเป็ดเป็ด เอ็ม เค อ่ะ
โอ้เหมือนปิ้งเป็ดเลย
เออ
ผมว่านะ
มันอันนี้มันคือหนังไง
เฮ้ยจะอยู่ไทยอ่ะสั่งตำถั่วเพิ่มหน่อย กับไข่ต้มยางมะตูมหน่อย ยอด
อะไร
นะตำถั่วเลย
อืมกรอบ
อันนี้มาฆ่าผมเนี่ยกินสองคำมาฆ่าเลย
ทำไมอ่ะ
เผ็ด
เฮ้ยไม่เผ็ดนะ
ไม่เห็นเลย
นี่ผมไม่ได้พริกเมื่อกี้
เฮ้ยไม่เผ็ด
เอาผมเรื่องมากอีกแล้ว
ไม่ใช่คุณไม่เผ็ดคุณคุณละเมอแล้ว
คุณคิดไปเอง
คุณกินพริกมันไม่เป็นได้แต่คุณกินไม่ได้
พริกเนี่ยนะเม็ดเนี่ยนะเนี่ย
อืม
คุณอย่าไปให้โดนลิ้นเนี่ยกลืนเลย
แสดงว่าตัวเองก็เผ็ด
พริก
ถูก
เม็ดนี้เผ็ด
จริงๆ
พริกเม็ดนี้เผ็ดอยู่
ขโมยคุณอู๋ตั้งครึ่งถ้วย
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาหยิบเอาแก้วเอาถ้วยนั้นเลย
โอ้ย
เอออูไม่กิน
จะได้ไม่ต้องเอาเปลี่ยนเปลี่ยนถ้วยเลยเอาถ้วยนี้มานี่
มันมันตัวอ้วน
ไม่ไม่ ไม่กลัวอ้วนหรอกแต่คุณอู๋ไม่ได้กิน
อูมันตัวอ้วน
เผ็ดได้ไงวะอุบิเหตุหรือเปล่า
อะไรนะพี่
เม็ดเผ็ดอยู่
ไม่เพราะเผ็ดเลย โอ้ยดูแบบมีแต่น้ำตาล
ขอก็ดี
เจอโดนลิ้นด้วย
เอาดูเค็ม ดูพริกอะไรนะแล้วใส่นี่ด้วยนะอร่อยน้ำตาลหวานถ้าใส่นี่เค็มอย่าไปกิน
เอาช้อนตักได้เนาะ
เรานี่มันดีจริงว่ะเมาดีว่ะ
เมา
เมาเมาแบบเมาแบบสบายอ่ะ
สบายนอนสบาย
เออเมาแบบวิกำลังแบบไม่ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอ่ะพี่
แบบตื่นมาเขียนบอกเขาสองสามเรื่อง
เออนั่นแหละนั่นแหละสไตล์นั้นเลย
แน่
วันนี้ทุกคนกินข้าวมื้อเดียว
ชันชัย
ผมนี่ กลางวันสองร้อยกว่าบาท
คุณกินกิมจิเปล่า
อ๋อ
ไม่เผ็ดเลย
ขอพริกเขาเพิ่มได้ไหมสักสาม
อันนี้ก็ยังไงเขาก็ใส่ผงกะหรี่นะ
ไม่รู้
ไม่ใส่
ใส่
ไม่ใส่
ใส่
ผมใส่
ไม่กะหรี่ก็ขมิ้นอ่ะ
ทมิน
ขมิ้น
ใส่ไหม
นิดหน่อย
ขมิ้น
จานแรกใส่ไหม
ตอนแรกเหมือนไม่ใส่นะ
ใส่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 
เหมือนกันแต่
เพราะว่ามันเจอเจอน้ำมันหอยกับเห็ดหอม
หายไป
เลยกบ
อืมจานแรกเนาะ
เฮียนี่ประสบการณ์เยอะมากนะเขาเขาพาผมไปกินอะไรวะ
อ้าวปลาเหยี่ย
อาบาเยียอะไรไม่รู้ผมนั่งกินเลย
คืออะไร
อาหารอาหารอินเดีย
แต่อย่าให้อย่าให้ผมรู้นะว่าเฮียไปไหว้ตรุษจีนนะผมจะโกรธเฮียมาก
แต่สู้ของไทยเราไม่ได้ ไม่ผมไม่ไหว้ผมจะไม่ไหว้ละ
ไม่ไหว้แล้วใช่ไหม
เพราะผมไม่ไหว้อะไรเลยพระผมก็ไม่ไหว้
ทำไมไม่ว่า
ใจเราพอแล้ว ไม่ไหว้ทำไม
ไม่ทุกอย่างที่ใจ
มานะ
คือเราไปไหว้แต่เป็นที่แสดงออกให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราเคารพประเทศคุณนะที่ผมไหว้เขาเนี่ยเข้าใจไหมผมไม่ได้ไหว้อะไรนะ
เฮียเริ่มบรรลุนะ
เคารพ
บรรลุอิสระ
เริ่มบรรลุโสดาบันเหมือนผมนะ
ที่หมายความไป หนึ่งสองสามสี่
ใช่ไหม
ผมนี่เข้าวัดไม่ต้องไหว้พระก็ได้
อืม
มันอยู่ที่ใจผม
พี่
ในใจเราเอง
อันนี้ต้องคอมเมนต์โดนด่าแน่ๆ
ไม่เป็นไร
ผมไม่ให้มาจับผมผมไม่
แต่เสียง
คือตัวตนตัวตนเรา
จับผมเป็นรุ่นนะเนี่ย ไม่จับผมเป็นรุ่นนะ
แต่จิตใจผมอะ
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าเรื่องศาสนาผม
เคารพเต็มที่เลย
อืม
ไม่อยากให้เผยแพร่
อืม
มันมันละเอียดอ่อน
ผมหายไปพวกพระนะไปไหว้พระกับพระหายไปแล้วแหละผม
โอเคไหมอยู่เนาะ
มันเป็นมันเป็นอารมณ์เราเองอ่ะ
พี่ได้คลิปลงนะผมจะเม้นด่าพี่เลยนะ เอาให้ดังเลย
เห็นไหมว่าผมโพสต์เมื่อเช้าเนี่ยเห็นผมโพสต์เมื่อเช้านี่ไหมนั่นแหละผมไม่โทษอ่าองค์องค์ท่านที่ว่าผมไหว้อยู่ โทษตัวเอง
เอาเก็บก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตรงท้ายออก
พระเจ้าสอนเราว่า ตนเป็นที่พึ่งตนอยู่แล้ว
ผมนะ พอละผมตัดตรงท้ายออก
ตัดอะไรพี่
Thanks for watching.